สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ มะยูสคาร์นั่นเองนะฮะ แน่นอนที่สุดนะครับ มาเจอกับผมก็จะเจอรถเข้าใหม่นะฮะ วันนี้นะครับผมมีรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับโฉม Minor Change โฉมใหม่ล่าสุดมาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆนะฮะที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะ วันนี้นะครับผมได้หยิบในส่วนตัว Honda CR-V Gen 5 นั่นเองนะครับนะเป็นตัวเครื่องเบนซินนะครับนะคันขาวซ้ายมือผมนี้จะเป็นตัวนะ 2.4 ES 5 ที่นั่งนะฮะออโต้เบนซินปี 2018 จดทะเบียนใช้งานปี 22 นะครับ ตัวนี้นะครับก็ 835,000 บาท แล้วก็คันสีดำนะครับ คันนี้จะเป็นปี 2021 นะฮะ เป็นตัวรุ่น 2.4 EL Sunroof นะตัวท็อปสุดนะครับ ปี 2021 นะฮะ ถ้าตัวเปิดขายอยู่ที่ 935,000 บาทนะฮะ พี่ๆชอบคันไหนหรือว่าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0843848404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์ดีได้เลยนะฮะ รถ 2 คันนี้นะฮะตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ เปิดบริการทุกวันเลยเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ พี่ๆสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย เข้ามาดูรถมาทดลองขับกันก่อนได้นะฮะสองคันนี้นะครับเป็นรถอย่างนี้เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับ ผู้หญิงใช้นะครับ ผมไปซื้อจากที่บ้านลูกค้าเลย แล้วก็คันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทั้งสองคันนี้นะครับมาเปรียบเทียบกันให้ดูเลยว่านะครับ เป็นยังไงนะฮะตามมาครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปชมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะตามมาครับ นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันก่อนนะฮะอย่างที่บอกต้นคลิปนะ เป็นรุ่น 2.4 ES กับ 2.4 EL Sunroof นะฮะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันก่อน คันสีขาวคันนี้นะฮะเป็นตัว Generation 5 นะครับ หรือว่า CRV Gen 5 นั่นเองนะครับ เป็นตัว Minor Change นะเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ES 5 ที่นั่งนะครับนะตัวนี้ 5 ที่นั่งป้ายแดงก็อยู่ประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านนะครับ ตอนนี้นะครับประหยัดกว่าป้ายแดงประมาณเกือบเกือบ 40%นะครับนะก็ลดประมาณ 8-9 แสนเหมือนกันนะฮะก็ได้เป็นไฟหน้าแบบ Full LED แล้วนะฮะนี่เลยนะครับนะไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยว LED กระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้นะฮะดีไซน์นะฮะก็จะดูบึกบึกบึกนะฮะดูแบบใหญ่กว่าเดิมนะฮะดีไซน์ทรงสปอร์ตนะฮะที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ตัวเครื่องยนต์เป็น 2.4 นะครับเบนซิน iVTEC นะครับผมนะแล้วก็เป็นตัวไฟหน้า Full LED นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับนะในส่วนตัวบอดี้โครงสร้างต่างเดิมๆเลย นะบอดี้โครงสร้างเดิมๆเลยนะครับ คมสันนะครับบางๆนะครับล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กนะฮะล้อแม็กตัวท็อปเลยนะตัวนี้นะฮะรัดกับ ตัวยางมิชลินนะครับ นะล้อแม็กขอบ 18 นะฮะไซส์ 23560 นะครับ นะยางปี 2022 ปลายปีด้วยนะฮะ ปลายปีนะปีหนึ่งก็มี 52 สัปดาห์ตัวนี้จะเป็นปลายปีนะฮะเป็นสัปดาห์ที่ 46 นะครับผมดิสเบรก4ล้อนะฮะยางก็ใช้ได้อีกนานนะครับ นะกระจกด้านหน้าก็จะเป็นลายน้ำ Honda นะครับภาษีหมดปีหน้านะฮะ มิถุนา68นะฮะกระจกพับปรับไฟฟ้าแล้วก็ตัวนี้จะมี Honda Lane Watch มาให้แล้วนะครับผมนะฮะกุญแจ keyless นะฮะ กุญแจ keyless นะรายละเอียดตัวรถสวยมากนะครับนะผู้หญิงใช้นะครับผมไปซื้อมาจากรังสิต นะฮะตัวนี้ไปซื้อมาจากรังสิตนะครับผม นี่เลยนะฮะ นะเจ้าของเก่าก็ไปซื้อ ป้ายแดงมานะครับไปซื้อในส่วนตัว HRV ป้ายแดงมาแล้วก็คันนี้ก็ขายนะครับนะ ด้านในนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น นะครับเป็นไม่ใช่พลาสติกนะฮะนะจะเป็นแบบนุ่มๆแล้วมีลายไม้กระจกไฟฟ้านะครับ central lock นะ scuff plate ก็จะมีไฟมาให้เห็นไหม นี่เลยนะฮะ scuff plate ตัวน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะฮะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอยู่แล้วนะครับเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะฮะคู่หน้านะครับนะดัชเบาะนะฮะสวยๆเลยนะครับ เกียร์ออโต้นะฮะเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับนะแอร์ออโต้นะครับ นี่นะครับสวยๆสวยๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ น็อตเนิร์ดต่างๆนะฮะแอร์ด้านหลังมีมาให้ครบนะครับตัวนี้จะเป็น5ที่นั่งนะฮะโฉมนี้จะมี5ที่นั่งกับ7ที่นั่งนะครับ นะ นี่ด้านหน้านะฮะสวยๆเลยนะครับพวงมาลัย multi นะครับ cruise control นะครับ สวยๆตัวนี้ 835,000 บาทนะฮะพี่ๆดิสเบรก4ล้อนะครับไฟท้าย LED นะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบมีกล้องถอยหลังมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น all wheel drive ด้วยนะครับนะ เป็นขับ4นะครับ เป็นขับ4นะครับตัวนี้แล้วก็มี ฝาท้ายไฟฟ้านะฮะฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับผม ตัวน็อตเนิร์ดต่างๆนะฮะใสๆไม่มีขยับเลยนะครับ นี่นะฮะ การันตีนะตัวบอดี้โครงสร้างนะฮะเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน นี่นะฮะ มาดูได้นะฮะมาดูได้มาทดลองขับกันได้นะครับ นี่นะฮะสวยนะครับรถจอดอยู่ที่ นะครับเสรีไทย70นะฮะมีนบุรีกรุงเทพนะสีขาวสวยๆใครที่แบบนะฮะอยากได้แบบ5ที่นั่งราคาแบบเบาๆหน่อยนะครับนะ835ก็ผ่อนอยู่ประมาณ10,000 15,000 16,000นะเป็น push start ด้วยนะครับกระจกไฟฟ้า นะครับ คันนี้เลขไมล์นะฮะ ไปดู นะครับ นี่นะฮะเลนส่วนของตัวเลน เรือนไมล์นะฮะก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะฮะเลขไมล์137,000นะครับ นะประวัติศูนย์นะครับนะ นี่เลย จอแบบ touch screen นะครับมี map navigator มาให้นะครับ นะฮะ map navigator มาให้นะครับตัวนี้ ต้องไปอัปเดตนะครับไปอัปเดตในส่วนตัวซอฟต์แวร์ใหม่นะครับผม Air Auto นะครับมีกล้องถอยหลัง กล้องถอยหลังมาให้ มี Honda Lane Watch นะฮะตรงนี้ นะมี Honda Lane Watch มาให้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะฮะ เลขไมล์130,000นะเพื่อนๆนะครับเลขไมล์130,000นะครับ835,000นะครับนะกุญแจ keyless นะครับ เครดิตดีนะใช้ดาวนะครับ ดาว99 บาทนะฮะนี่เลยนะครับผม น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะฮะ เบรก ABS คางลงคางหน้าห้องเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะฮะตัวเครื่อง Earth Dream เทคโนโลยีตัวเครื่องใหม่นะครับ นะใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้นะฮะ0843848404 นะครับเดี๋ยวมาชมคันที่2กันต่อนะครับนะสนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยกับตัว Honda CR-V นะฮะ 2.4 ES นะครับ iVTEC Auto All Wheel Drive นะครับปี 2018.22 นะครับราคานะครับ 835,000 บาทเลขไมล์ 137,000 กิโลนะครับ เดี๋ยวมาดูคันที่2กันต่อ นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูคันที่2กันต่อนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะตัวนี้ป้ายแดงอยู่มา1.7 ล้าน กว่าๆนะฮะ นะเป็นตัว Honda CR-V นะครับ 2.4 EL Sunroof นะครับตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับปี 2021 นะครับผม นะปี 2021 สีจะเป็นสีพิเศษนะฮะ Crystal Black Pearl นะครับผมนะจะเป็นสีดำคริสตัลแบบมุกๆนะฮะในส่วนค่าตัวนะครับผมเปิดขายอยู่ที่ 935,000 บาทนะครับนะออกรถ 99 บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 17,000 18,000 นะครับได้เป็นตัว minor change เหมือนกันนะฮะ change เดียวกันนะแต่จะเป็นคนละรุ่นคนละปีนะครับไฟหน้านะครับ Full LED นะครับผม นะไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ Sequential Light นะฮะกระจังหน้าสีดำ Piano Black นะครับตัดกับตัวสีโครเมียม มีไฟตัดหมอกที่เป็น LED แล้วนะฮะตัวนี้นะครับนะถ้าเปรียบเทียบเนี่ยโฉมเดียวกันนะครับแต่ว่าคนละรุ่น นะครับผม นะในส่วนตัวรถต่างๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับรถบางๆเลยนะครับ ล้อแม็กนะครับลายเดียวกันนะฮะแต่คนละสี นะลายเดียวกันขอบ18เหมือนกันนะครับผมนะตัวยางคันนี้จะได้เป็นยางยี่ห้อ ดันล็อกนะฮะยางยี่ห้อดันล็อกนะครับ ยางปี 2023 สัปดาห์ที่ 4 นะครับดิสเบรก4ล้อนะครับ นะกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับภาษีหมดปีหน้านะฮะเดือนมีนาที่ 31นะกระจกพับปรับไฟฟ้ามี Honda Lane Watch มาให้ นะครับ Honda Lane Watch กุญแจ keyless นะครับผม ภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะฮะ นะดาร์ชบอร์ดต่างๆสวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะตัวรถนะฮะสวยๆนะครับ นะคันนี้ก็ นะครับเป็นลายไม้เหมือนกันนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น นะครับนุ่มๆนะครับ คู่มือต่างๆอยู่ครบนะครับ คันนี้นะฮะเจ้าของเก่าไปติด wireless charger มาให้นะครับนะ wireless charger มีนะครับเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าเบรกโคต่างๆนะครับมีมาให้ครบนะครับมีจอนะครับกระจกนะครับมองหลังแบบตัดแสงนะครับ นะแล้วก็มี นะครับสลูปนะครับมาให้สวยนะครับคันนี้สวยมาก นะครับ อ่ะไปดูนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่เลยนะฮะ ตัวนี้คือเป็น7ที่นั่งนะครับตัวนี้จะเป็น7ที่นั่ง นี่นะครับผม7ที่นั่งสวยๆนะฮะเหมาะสำหรับครอบครัวที่แบบชอบ นะครับในส่วนตัวแบรนด์ Honda นะครับนะรถครอบครัวแบรนด์ Honda ก็แนะนำคันนี้ไฟท้ายจะเป็นสีรมดำนะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็น all wheel drive ขับ4เหมือนกันนะฮะ นี่เลยนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ นะแล้วก็เบาะจะเป็นเบาะ3แถวแถวที่3นี้พับได้นะครับ พับแบบนี้ได้นี่เลย นะแล้วก็ นี่นะครับ พับได้ตรงนี้นะครับแล้วก็ยางอะไหล่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถยกไปทางนู้นได้นะฮะ ตัวนี้ 935,000 นะฮะนะครับต่างกันประมาณ100,000นะครับกับตัวปี 18.22 ตัวรถสวยเดิมเลยนะฮะรถสวยเดิมๆนะครับภายในต่างๆนะครับการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเพื่อนๆนะครับ นะประวัติศูนย์นะครับประวัติศูนย์เลยนะครับนะ warranty หลังการขายประกันเครื่องเกียร์ต่างๆมาให้นะครับสำหรับคันนี้มี memory set เบาะมาให้2ชุดนะครับเบาะปรับฝั่งคนขับปรับได้ถึง8ทิศทางนะครับ พวงมาลัย multi cruise control นะครับ นะเรือนไมล์ก็เหมือนกันนะครับนะเป็นแบบดิจิตอลเลขไมล์117,000นะครับ นี่เลยนะฮะพวงมาลัยสวยๆนะกระจกมองหลังจะเป็นแบบตัดแสงนะครับ นะมี Honda Lane Watch เหมือนกันนะฮะ นี่นะฮะมี Honda Lane Watch มาให้มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ มีแมปมาให้นะฮะ ครบเครื่องเลยนะฮะ นี่นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับปิดม่านนะครับปิดม่านแบบนี้ นะฮะปิดม่านแบบออโต้นะครับ นี่เลยนะฮะปิดม่านได้แล้วเปิดได้นะครับอันนี้ก็เปิดสลูปนะฮะ สลูปใช้งานได้ปกตินะครับผม นะฮะ นะครับก็เพื่อนๆพี่ๆสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะฮะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อย นะครับพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อย นะตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่อง iVTEC ขนาด 2.4 ลิตรนะครับ นะ นี่เลยนะครับตัวเครื่อง น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยห้องเครื่องแห้งๆนะครับ แห้งๆเลยนะครับ ตัวเครื่องเดียวกันกับคันสีขาวเมื่อกี้เลยนะครับ ก็นะครับฝากด้วยแล้วกันถ้าใครสนใจคันนี้นะฮะ นะเป็นตัว 2.4 EL Sunroof ปี 2021 นะฮะ 935,000 บาทนะครับ นะเลขไมล์ 117,000 นะครับหรือว่าคันขาวนะครับเป็นตัว 2.4 ES 5 ที่นั่งนะครับปี 2018.22 นะครับเลขไมล์130,000 835,000 บาททั้ง 2 คันนี้นะฮะใช้เงินออกรถเพียง 999 บาทเท่านั้นนะครับนะก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมมะยูสคาก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ